Tsunami ลูกแรกที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวในมหาสมุทรอินเดียได้ซัดเข้าฝั่งจนรถไฟต้องหยุดวิ่ง ในขณะที่น้ำทะเลเริ่มท่วมเข้ามาล้อมรอบรางรถไฟ ชาวบ้านแถบนั้นหลายร้อยคนพยายามปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาตู้โดยสาร และอีกจำนวนมากพากันไปยืนหลบอยู่ด้านหลังรถไฟ เพราะมีความเชื่อว่ารถไฟจะช่วยป้องกันพวกเขาจากการกวาดล้างของคลื่นยักษ์ได้ แต่นั่นเป็นความคิดที่ผิดถนัด เมื่อในอีกสิบนาทีต่อมา คลื่นยักษ์ลูกที่สองก็ได้ซัดเอารถไฟทั้งขบวน ไปกระแทกกับต้นไม้และบ้านเรือนที่เรียงรายอยู่ตามรางรถไฟ บดขยี้ผู้คนที่มาอาศัยหลบภัยอยู่บนหลังคาตู้โดยสารและด้านหลังของขบวนรถไฟ โดยผู้โดยสารส่วนใหญ่จมน้ำเสียชีวิตอยู่ภายในตู้โดยสารจากน้ำที่ท่วมทะลักเข้าไปในตู้โดยสารทั้งแปดตู้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากความแออัดของผู้คนบนตู้โดยสารทำให้ไม่สามารถเปิดประตูรถไฟหลบหนีออกมาได้ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไม่สามารถรับมือกับหายนะครั้งใหญ่นี้